สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ เมื่อกี้แมงกาบี้พาแม่ไปซื้อตู้กับข้าวนะครับได้ ตู้กับข้าวในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ตอนนี้เขากำลังมาส่งที่อำเภอลานกระบือประมาณสามกิโล นะ <coughs> ครับผม ก็พรุ่งนี้ผมอยู่บ้านอีกวันหนึ่ง วันที่สี่นะวันที่ห้าเดินทางกลับกาญจนบุรีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดู ตู้กับข้าวตู้เก่าที่มันชำรุดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว ได้ รอจังหวะ นะครับ รอจังหวะที่ เขามาส่งนะครับ
บอส
หืม
ช่วยขยับให้นี่
ตู้ข้าวอยู่ข้างบนนะทุกคนนะครับ นี่ตู้ข้าวตู้นี้นะทุกคน นี่นะครับ
ยกไปไว้ตรงนู้นเอาไว้ไหมเอาไว้ตรงนี้
เอาของเอาลงก่อนหรือไว้งี้
อย่างนี้แหละ พานังคอยนั่ง น็อตมันแบกมาให้เลยเนี่ย
มันไม่เต็มไม่หมดเลยเนี่ย
ดึงดึงดึง ที่ก็จะให้ตามก็ไม่รู้ ดูมันก่อน
จริงๆมันต้องหาไม้
นี่มันต้อง
หาไม้หรืออะไรมาค้ำตรงนี้เนี่ย
เออให้
เนี่ยมันจะหักแล้วเนี่ย
ดามมา
ต้องดาม
ปันแมนทรูชเล
ของก็ชำรุดแล้วอ่ะมันก็ใช้ได้ไม่นานหรอกมันต้องซ่อม
โอ้แต่นั่นเดียวนี่มันยังทนเนี่ย
แต่ขามันผุไปแล้วไงมันไอ
จะดาม
ชั้นวางมันก็นั่นไปแล้วอ่ะ
ข้างเดียว
คุณการสวัสดีทุกคนนะครับ
อันนั้นเอง ยกอยู่นั่นน่ะ
นี่ครับตู้ใหม่จะวางตรงนี้นะครับก็อันเก่าก็ ขามันหัก นะครับทุกคนนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ
ข้างเดียวน่ะ
ขามันหักครับมันเก่าแล้ว
จะกี่ปีวะแล้ว แต่ถ้าเราอยู่นี่กี่ปีวะแล้ว
ตรงนี้ก็แอ่นนะครับเพราะมันเป็นไม้อัดบาง
บาง
นี่นะครับ ไอเนี้ยมันมันมีสองชั้นนะครับ แต่โครงไอ้นี้ยังดีอยู่นะ เพราะว่าแข็งอยู่ ตัวนี้ยังแข็งอยู่
ก็ดีเองตีนตีนมันหน่อย
อ่า แต่ว่ามันก็เก่ามากแล้วอะ ไอ้ชั้นข้างล่างก็โทนอยู่ทุกคน
โอ้ใช่ยังว่าเป็น
โทนอยู่ครับ ยังเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าขาข้างล่างมันผุ นะครับ ไอตัวปิดเปิดยังยังปิดได้เหมือนเดิม ไอ้ไม้อาจก็มีแอ่นบ้าง
ใจปณีประนอมจะตาย
ของใช้นะครับ ไม่ได้ซื้อบ่อยๆนะครับ นี่ ถ้าไม่ถ้าไม่ชำรุดหรือว่าเสียก็คงไม่เปลี่ยนใหม่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอเขามานะทุกคนเนาะนะครับ อันนี้แม่เขาเก็บกวาดอยู่เนาะนะครับ ก็จะมีโทรทัศน์นะครับ มีตู้เย็น แล้วก็มีตู้กับข้าวนะ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบ้านมันไม่ใช่หลังใหญ่นะครับ อันนี้มันเป็นบ้านไม้ทุกคนครับ คือมันจะลั่นๆนะครับ ไอ้ขนมปังแม่แช่ตู้เย็นเด้อ มันต้องแช่
ดิ ดุงเนี่ย
ถ้าแช่มันก็เก็บไว้ได้นานอ่ะ อ่ะนี่นะครับ โทรทัศน์เครื่องนี้นะครับทุกคนนะครับ ซื้อมาจากราชบุรีนะครับ ไปกับพี่ชัยนะ โอ้สุดยอดครับ กว่าจะได้เครื่องนี้มาเนี่ย นะครับ หลงทางนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านบอกทางลึกลับมาก นะครับ กว่าจะกว่าจะได้โทรทัศน์เครื่องนี้มานะ <laughs> เออ กว่าจะได้มาก็ถือสุดสุดยอดแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเค เครื่องมันใหญ่มาก นะครับ อันนี้เป็น ที่ทำกับข้าวของแม่นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเรารอนะครับให้อ่าทางร้านเขามานะฮะ ก็เมื่อกี้ก็ได้โทรแล้วแหละนะครับเขาก็ ก็บอกชื่อไปแล้วก็ แต่ก่อนก็อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละครับเจ้าของร้านกับ ที่เราไปซื้อนะเรารู้จักเขาอยู่หรอก เพียงแต่เมื่อกี้ไปซื้อเจ้าของร้านไม่อยู่มั้งไปไหนไม่รู้ ไม่งั้นเขาก็เห็นแม่ผมไปแล้วนะครับ
ร้านไอเลดเนี่ย
เออ
อยู่คนนั้นต้องถามมายี่เกิดยี่เกิดอะ
เออถ้าบอกยี่เกิดจะรู้ แต่ลูกจ้างเขาไม่รู้จักเรา
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าจ้างไม่รู้จักหรอก
คงมาทางบ้านมันนี่ละมั้ง
เขาก็รู้แหละก็ต้องอยู่โซนก็อยู่โซนนี้อยู่แล้วอ่ะ
เคยมาหาแม่มันด้วยอะ
อืม
ลูกมันก็อ้วนที่ผาอย่างให้ออยู่
อ๋อ
อ้วนที่ซัก ทั้งพี่ทั้งน้องแต่ไอ้ผู้ชายก็อ้วน จริง
อ่ะนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะคนครับรอให้อ่า ทางร้านเขามาส่งสักครู่หนึ่งนะครับ
รถไอ้เบลดเหรอ
ใช่ใช่
มันก็รู้รู้แหงเอง
เอาเขาก็ต้องรู้นะก็โหไม่รู้นะบอกรู้จักกัน
บอกพี่น้องก็มาตรงบ้านนี้ยอมไม่เขียนครับ มันก็รู้ทางหลงมันเนี่ย แม่แอวเนี่ยมั้ง เดี๋ยวต้องจัดใหม่ นั่งรถก่อน ลบไว้
ที่มันแคบมันไม่ได้กว้างเลยมาก
แคบ
อ่ะทุกคนครับเย็นมาไม่ได้เลยครึ้มอีกแล้ว นะครับครึ้มมาตลอดเลยฝนเนี่ย นั่นไงลมเริ่มมาแล้ว นะครับทุกคนตอนนี้ ต้องบอกว่าเย็นมาไม่ได้เลยครับไอ้เมื่อคืนน่ะตกหนักเลยแหละนะครับ นี่ครับผักรอบบ้านนะครับหน้าฝนมันปลูกง่ายครับ ปลูกไม่ต้องรดน้ำหรอกฝนมันตกนะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยเพราะว่าผมก็ป่วยด้วยถ้าไม่ป่วยผม ถางปงถางป่าไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งหายแล้วก็มันต้องไปทำงานด้วยก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะ ก็พรุ่งนี้ก็ทำได้บ้างนะครับแต่จะเน้น ตรงหน้าบ้านนะครับที่จะต้องดายหญ้าออกให้หมดนะครับ นี่ทุกคนดูบรรยากาศสิ อืม เอาครับช่วงระหว่างรอตู้กับข้าวนะครับ ได้กล้วยมา กล้วยน้ำว้าแฝดนะครับ กล้วยน้ำว้าแฝดกินแฝดนี่แหละ ใช่ปะวะ น่าจะใช่แหละมันต้องมาทางนี้แรงแรงเขาไปยังเขาก็มาเองแหละ รถมาแล้วแหละทุกคนแต่ว่าเขาเขาคงไม่รู้ว่าเลี้ยวมาตรงนี้ นี่ กินกล้วยแฝดอยากมีลูกแฝดนะครับผมก็อยากมีลูกแฝดนะ ต้องหาแม่พันธุ์ก่อนนะครับถึงจะได้ลูกแฝด อืม ขอให้ได้ลูกแฝด มาแล้วมาแล้ว นะครับนึกว่ามาไม่ถูกนะครับมาแล้ว โอเคโอ้ยดีนะมาก่อนฝนตกอ่ะ มาก่อนฝนตก อืม มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ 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 เปิด
หลังไหนหลังนี้เหรอ
ครับเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
ไม่รู้จัก ตาเลยไงแล้ว
กัดไหมเนี่ย
ไม่การไม่การ ไม่การแล้ว
แต่ร้องมาแล้วไปมอง
จำไม่ได้เลย
โอ้ จำไม่ได้บอกว่าไม่ไอ้แอ๋ว
ก็รู้ว่าไอ้เกาะนี้แหละแต่มันจำไม่ได้หลังบ้านหลังไหนโอ้โห
ก่อนนี่แหละ นานจัดใช่ไหม
ก็นานลงแล้วนะ
มันก็มันก็นานจริงอะ
เออ จำก็นุ่งแต่ว่ามีเมีย
ก็ใช่
โคตรนานอะ
มาเงี้ยมือนี่ นี่กันหนาเลยจำก็นุ่งลูก้เมีย
เอ พันหกร้อยเก้าสิบบาทนะทุกคนนี่ครับ
อ้าว
อ่าโอเค
ปึ๊บ เฮ้มันเบาไปแล้วบ้านมันจะไปเผารับ
อ่า ครับ
พ่อกับแม่ฟังพระหน่อย
อ๋อโอเค
เป็นอะไรแล้ว
พระหนองหลวงพ่อ
ฮะ
แม่ยายที่ใหญ่
อ้าว
หนองหลวงเสีย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วพ่อกับแม่รอหกโมง
อ่าโอเค
วันฟังผม
ไม่ค่อยได้อยู่อยู่กับเมียกับลูกน้อง
เออเห็นแล้วไม่ค่อยอยู่
ดูแต่รีสอร์ทส่วนมากดู ดูผมสร้างทำรีสอร์ทเพิ่ม
นี่ก็
อ๋อมีรีสอร์ทด้วย
น้องบอกว่าป้ารู้จักไม่เกิด
ครับ
ตรงไหนเนี่ยรีสอร์ทอะ
ไหม
หนองกระสังหนองกระสัง
อ๋ออยู่โซนนู้น
บอกว่ากูรู้จักเองไม่เกิดอยู่พิการแล้ว
อ๋อรีสอร์ทไปอยู่ฝั่งหนองกระสังไอ้ร้านกระบือไม่มีไง
โอ้ยนั่นก็ยังใหญ่แล้วเป็นเอื้อเอื้อการโฮมสเตย์
อย่างใหญ่ใช่ไหม โฮมสเตย์อ่าโอเคโอเค
เออไป
ครับครับ
ไปแล้วจ้า
ครับผม
เออเออไป
เดี๋ยวเราจะยกให้ไหม ได้ไหม
เบา
เออดีนะมาก่อนฝนนะฝนมันจะตกแล้วแหละ
อืม
อืมฝนมาแล้วครับ มาเร็วมาเร็ว ฝนก็จะมา
มืดน้อยก็เอาไอ้แก้วน่ะดูเถอะ
อืม ฝนก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไว้มุงนี่เลยเนี่ยนะตรงเนี้ย
อันนี้มันจะสูงกว่าแต่อันนี้มันจะใหญ่กว่า
เออ มันแน่น
กว้าง
มันหนาดีกูถึงบอกว่าเอาไอ้นี่เฮ้อ คนนั้นก็แลแลป้าต้องเอาไอ้นี่แหละ
อันนั้นก็ราคาก็เกือบสามพันก็เลยโอ้โหแพงมากนะ
เออแพง
แพง
แล้วก็หลังใหญ่เต็มบ้านนี่
อืม
ก็หลังนี่แหละ นะ
อ่า
แล้วการมันหนามันอะไรนั่นดีแต่งั้นเอง
อันนี้หนาหนาอยู่ มันก็ไม่
แล่แหล่จังก็
ไอตัวนั้นเล็กเกินไอข้างในน่ะ
มันเล็ก
เล็กมากอะ
แหล่นี่ประเดิมถึง แหล่อยู่แล้ว
เห็นก่อน
นี่มึงไปถามไม่นั่นที่ตรงสองพันเท่าไหร่
โอ้สองพันหกเกือบสามพันแล้วไอตัวใหญ่สุดเกือบสี่พันอ่ะ ตู้กับข้าวนี่มันราคาไม่ธรรมดา อืมราคาสูงว่าเป็นอลูมิเนียมด้วยไง
เหลือ ถึงมาตรฐานขึ้นเขาก็แพงไง
อืม
มันก็ใช้ไปเฮ้อ
นะครับ
แล้วคนน่ะเลยนะไอ้โดนน้ำตายหาเป็นนานไปแล้ว
ฮะ
ล้างถั่ว
อ่ะทุกคนครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ ตู้ใบใหม่ นะครับ ตู้ใบใหม่นะครับ นี่นะครับใบใหม่ใบเก่านะครับ อยู่ด้วยกันเลยนะครับ อ่ะ แต่ว่าไอ้ใบใบใหม่มันจะดูแคบๆแต่ว่ามันดูกระชับดี นะครับ เนี่ย แข็งแรงอยู่แล้วแหละพอได้นะครับก็พอๆกัน แต่ความกว้างสู้อันเก่าไม่ได้อันเก่ามาตรฐานกว่าแต่ว่ามันก็ใช้มานานแล้วนะครับ
ที่ก็ไว้อย่างนั้นแหละ
อืม
ใส่โน่นมั่งนี่มั่ง
อืม
ไม่ได้ใส่
มันก็ยังพอได้นะ
มันยังไม่เสียมีแค่ตีนอย่างเดียวเดี๋ยวก็เอาไม้ดาม
เอาไม้เอายางมารัด
อืม
โอเค นี่ก็ได้ ตู้นะครับ หลังใหม่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้แม่ก็ก่อไฟหุงข้าวนะครับทุกคน อ่าทุกคนครับแม่ผมก็ก่อไฟแบบโบราณนะครับ เป็นเตาถ่าน นะครับ
จะเข้าอยู่เลยแกงก็ยังเยอะ
อืม
ข้าวยังยับ
ก็ได้แกงหมูมา
เผื่อเย็นเลยอะ
นะครับ อันนี้แม่อายุเท่าไหร่เนี่ย เอฟ ซี เขาถามอายุเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบ สี่แล้ว
เจ็ดสิบสี่ครับทุกคนแม่อายุเจ็ดสิบสี่นะครับ
คนก็ว่าโหก็ยังแข็งแรง
อ๋อแม่ยังแข็งแรงนะนะครับ
คนก็เด็กว่าทำอะไรไม่ได้
อืม ก็เตาถ่าน
ใครเห็นก็ถามที่โรงพยาบาลนะ
นะครับ เตาถ่านเอกลักษณ์มันก็จะควันขโมงอย่างนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าไฟมันติดแล้วมันก็จะไม่มีควันแล้ว นะครับ มันก็จะขโมงแค่ช่วงแรกนะ นะครับ ข้างล่างลิ้นเตานะครับ มันก็จะมีช่องลมนะครับ อยากให้ติดเร็วก็ต้องพัดข้างล่างนะครับ
ไปทำฟันก็เหมือนกันไปรับยาเจาะเลือดเหมือนกันมีแต่คนถาม
อืม
โอ้โหโอ้โหอยู่ยืนเนาะอะไรก็ไม่รู้ บอกบ้านเดียว ไอ้ดุนเนี่ยยังถามมันอ่ะ
อืม
เพื่อนเนี่ย อายุเท่าไหร่อ่ะบอกโอ้โห ไอ้นั่นเด็กมันเนี่ยนอนไปทูดอ่ะ
คนถ้าไม่ค่อยออกแรงมันก็อย่างนั้นแหละ
มันจะไปไหนแล้วมันเนาะตะดุยย้อยเปียกินข้าวก็นอนแม่มันตรงนั้นแหละ
อืม จะได้ออกกำลังกายทุกวันมันก็ไม่เป็นไรหรอก
ทำพักทำอะไรเย่แล้วก็ยังเอง
อืม
ทำบักบันอะไรอ่ะ ดีก็ไปกำแพงนี่เลยย้อยอ่ะเคกุ
อ๋อ
ไม่ถึงอาทิตย์แล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โคครั้งเดียวข้างใต้
อืม
เดินแต่ก็เย็ก
นี่ครับทุกคนครับ
กินยาพารา
ครับตอนนี้ก็ได้ตู้กับข้าวหลังใหม่แล้วเนาะ ก็หลังเก่าก็ยังพอใช้งานได้อยู่ก็ใช้กันไป นะครับ ของใช้เนาะมันก็ต้องเอาไว้ใช้งานนะครับ อีกสักพักฝนก็จะตกแล้วทุกคน นะครับ
ไว้ใส่
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ